ใส่หูฟังเพื่อความบรรลัยของเกม อุ๊ยมีปืน อะไรวะ มีกระสุนอยู่ด้านในเดี๋ยวก่อน ทำอะไรอ่ะ อุ้ยเอาเข้าไกลปืนแล้วอุ้ยอย่า ไอ้สัตว์ จะฆ่าตัวตายเหรอ อึ๊บกูปิดตากัน อ้าว อ้าว present อุ้ยดีอยู่ดีอยู่ งาน present นี่คือแบบ4 ทุ่ม My life อะไรไม่รู้ ฉันชื่อเจมส์ ด็อกอะไรไม่รู้มันไฟล์มิวเดอร์ ก็ถ้าเกิดว่า ศพอุ้ยไอ้เหี้ย เริ่มมามันก็เอากูแล้วเอาเลยครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมในคลิปนี้เรามาอยู่กับเกม Endless Nightmare นะครับผม part ที่1ด้วยนะ ดูเขียนติดตรงนี้อันนี้หน้าใครวะ หน้าเหมือนคนญี่ปุ่นหรือเปล่าคือวิดีโอถ้าเกิดมันเป็น30 fps ผมก็ ขออภัยด้วยนะผมเพราะว่า ผมบันทึกในตัวมือถือไม่ได้ผมมา แชร์จอเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม อะไรวะเอ้ามึงยังไม่ตายนี่ แต่ว่าอีกคนหนึ่งวะ4 ทุ่มนะผม อยู่บนเตียงอยู่เลย เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเป็น เดี๋ยว มีนี่ด้วยเหรอชีพจรด้วยเหรอ ฮะเครื่องวัดชีพจรเครื่องวัดอัตราการเต้นของหัวใจ เราน่าจะอยู่ในห้องของไอ้นี่นะผม โทรทัศน์เปิดไม่ได้ แต่ล็อกเกอร์เปิดได้ ในเกมไม่มีอะไรเลยอะ ฮะ นี่เกมบ้านนายเหรอ นี่คืออะไรอ่ะอันนี้คือThe End Killer small note อ๋อเป็นแบบจดหมายเล็กๆที่เขียนว่าไฟล์เอ้าไฟล์อ่ะกูอ่านเป็น The Find the Killer นะครับผม ก็ช่างแม่มันนะ อ่านไม่รู้เรื่อง แล้วทีนี้อ๋อมัน นี่เดี๋ยว มีให้หลบงี้ด้วยเหรอ เอาละครับผมทุกคน เรามีอะไรน่าตื่นเต้นตื่นเต้นให้ดูกันอีกแล้วนะครับผม นี่คืออะไรอ่ะ เป็นไอ้นี่มาเป็นตำรวจมาใช่ปะ ถึงว่าทำไมมีปืน4 ทุ่มล็อกเกอร์นี่เปิดไม่ได้ คือผมต้องออกข้างนอกใช่ปะ แล้วมึงตื่นไปทำไมตอน4 ทุ่มทำไมไม่นอนต่อวะ เฮ้ย คืออะไรวะ หางกลับได้ปะ หาหลังกลับไม่ได้ อะไรอ่ะ มีรูปด้วย เราต้องเดินไปตรงนั้นเหรอ ทำไมเดินช้าแปลกๆวะ ถ้าเกิดมันพุ่งใส่หน้ามันจะวิ่งทันไหมเนี่ย โอ้ยเค้ก ผมก็นึกว่าหมวก เค้กเหรอ อุ๊ย เฮ้ยมีกล้อง มีกล้อง อะไรอ่ะทุกคน ก้มเก็บกล้อง ก้มเก็บยังไงวะ ก้มเก็บไม่ได้นะครับ อุ้ยเขียนอะไรเต็มหมดเลยเนี่ย ดูดิ นิก Happy Birthday โอ้โห อุ้ย ก้มเก็บกล้องดิ เฮ้ย กูต้องไปที่ห้องนอนอีกเหรอวะ หึ แล้วห้องนอนกูอยู่ไหนอะไรเนี่ยฮะ แล้วผมต้องเดินกลับทางเดิมแล้วไปจ้าเอ๋กับอีเจด้านหน้านะผม อุ้ย เฮ้ยมันเดิน อุ้ย ไอ้เหี้ย เชี่ย อะไรวะ อยากพุ่งก็พุ่ง เจอกุญแจ เจอกุญแจ แต่ว่าเป็นกุญแจเปิดประตูห้องนู้นนะครับผม อุ๊ย มีปืนด้วย น่าจะเป็นปืนที่เราไว้ ยิงตัวเองนะครับผม นี่กุญแจ ไปเก็บใส่กระเป๋า ต้องเดิน ตามปกติแล้วนี่ มันหลอนไปเนี่ยฮะ เปิดไม่ได้ กุญแจ กุญแจช่วยมึงได้ เอาดิ ใช่ไงวะ ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่กุญแจเหรอ นี่คือบ้านนายใช่ไหมเพื่อน นายเป็นตำรวจที่แบบ เฮ้ย มีคดีอะไรวะ เข้าไม่ได้เหรอ อะไรอ่ะ ยิงตัวตายแล้วเป็น อันนี้น่าจะเป็นวิญญาณแน่เลย เฮ้ย มีรอย อ้าว ทำไมมันอยู่ตรงเนี้ย รอยเท้าอ่ะ เดินขึ้นชั้นบนนะผม แล้วไอ้นี่ก็หมุนจังนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไปเดี๋ยวเรากลับไปที่ห้องนอนก่อนนะครับ อันนี้ก็หลบได้ เฮ้ย ดีเลย ดีเลย เอ้า คือมันใช้ยังไงวะ ถ้ามันเปิดไม่ได้ เป็นไรวะ ช่างมันนะผม เราน่าจะ เขาน่าจะให้เรา ขึ้นไปชั้นบนจากรอยเท้าแล้วแบบ ยั่วยวนซะเหลือเกิน ตรงนี้ไปได้ปะวะ ไม่ได้ นะ เฮ้ยมันล็อกเยอะยังวะ เอาละเดี๋ยวเราจะ ขึ้นมาทำไมมันเป็นสีแดงแบบนี้ ฮะแล้วมันล้อมอะไรวะเนี่ย เขาน่าจะเป็นตำรวจแล้วก็เป็นจิตรกรด้วยนะครับ237คืออะไรวะ คีฮอ อ๋อนี่ไง ของอันนี้ครับผมทำไมไฟนี้มันไม่เหมือนเพื่อนวะ ดวงอื่นเขาสีขาวเลย อ๋ออุ้ย อุ้ย เดี๋ยวใครวะ อุ้ย มีนี่ด้วย ไปยังวะ ไปแล้วอ่ะ เอ้า แล้วทำไมจู่ๆเป็นห้องนี้อะ อะไรของมันวะ เฮ้ยเดี๋ยวมึงบอกสถานการณ์กูก่อน มีรูปพระเยซูด้วย นี่รูปแต่งงานกับลิซ่านะครับผมใช่เปล่าวะ โฟโต้นี่ไงเนี่ย น่าจะใช่นะครับผม ใครนอนอ่ะ อุ้ย237หน้าห้องเมื่อกี้เลยเนี่ย นี่ไงเขาเป็นตำรวจนะครับผม นี่หน้าเหมือนไอ้นี่แหละ ใครวะ คริสนะครับผมคริสใน ไอ เนี่ยเกมอะไรวะจำไม่ได้ อุ้ย เอาเมียหาย มันอ่านว่าอะไรวะเนี่ยลิซ่า and เจมส์มิดเทค after หลังจากนั้น turn off ไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะ ไอ้นี่ไว้ให้นะครับผม น่าอีกแล้ว ทำไมมันเย้ายวนให้เข้าไปซะเหลือเกินฮะ ดูสิแล้วใครมันนั่งตรงนั้นวะลูกมึงเหรอเจมส์ฮะ ลูกมึงเหรอ น่ะห้องเหมือนกันเลยมึงก๊อปปี้อยู่เนี่ยมึงก๊อปกันแน่เลยเนี่ยเห็นปะ ก๊อปกันมันจะ jump scare ปะวะ มีโทรศัพท์วางอยู่ตรงเตียงอุ้ย มีลูก3คนเลยเหรอเจมส์ อุ้ย อะไรวะ มีโทรศัพท์ดัง ลิซ่าโทรมานะผมYou could have take your husband อุ๊ย ชื่ออะไรวะ มีลูกมาหาเกม ลูกมาหา เมียน่าจะโทรมา โอ้โห4คนเลยเหรอ กูก็นึกว่า3คน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพ่อขอดูห้องลูกก่อนนะ เสียงประตูอะไรมันเปิดอีทอาร์ตอีทอาร์ตนะมันเย้ายวน อุ้ยลิซ่าเป็นไรอ่ะเมื่อกี้เพิ่งโทรมามันกูเริ่มงงกับสถานการณ์พวกนี้แล้ว ตรงนี้ไปได้ป่าวะ ตรงนี้ก็ล็อก แม่งเพิ่งเข้าหมาดๆเข้าหมาดๆล็อก เฮ้ยทำไมห้องเละแบบนี้อ่ะ หน้ามันก๊อปปี้ห้องกันอีกแล้วฮะ3ห้องเลยเหรอ อะไรอ่ะ เอ้า โอ้โห เป็นธิดาซาตานอีกแล้ว โอ้โห อันนี้นะผมเหมือนจะเป็นจดหมาย จดหมาย ไปดูคำแปลที่ผมแปลให้กันแล้วกันนะ ก็คนเล่นก็จะไม่รู้เนื้อเรื่องนะผม แต่คนดูนี่รู้แน่นอน มันเย้ายวนให้กูเข้าซะเหลือเกิน The Wedding Photo อ๋อ ลิซ่ากับฉันนะ เกี่ยวก้อยกันอยู่ นี่คืออะไรอ่ะ อันนี้ไม่ น่าจะไม่ได้ copy ห้องนะ มัน copy ห้องกันอยู่ เฮ้ยทำไมมียศวะ มีอันนี้แปะไว้ด้วย อ๋อ Would you like read เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยให้นะ ให้กุญแจ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนมา เหี้ย อยู่หน้าห้องกูเลย ไปยังวะ มึงยังเดินอยู่เลย มึงจะเข้ามาในนี้เหรอ มึงเข้ามาจริงด้วย มึงถือมีด เดี๋ยวมึงออกไปเลย ออกไปเลย ออกไป ออกไป อุ้ย ไอหมานี่มันจะเห่ากูเปล่าวะ ปิดไว้เลย ปิดไว้เลย เออ นั่นแหละ นี่ก็เป็นรูปเดิมครับผม ปิด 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 ปิดแม่งให้หมด นี่มันจะเป็นยาแล้ว ยาคลายเครียดเหรอ ใช่ป่ะ Can make me sane โอเค เราน่าจะกินได้ อันนี้ก็ไปอ่านนี่เอานะครับผม อุ๊ยอันนี้เป็นกล่อง อะไรวะ เรายัดของขวัญได้วะ อ๋อ อันนี้เหมือนมีอะไรแบบนี้ใช่ไหม คืออะไรอะผมไม่เข้าใจอะแบบต้องหาอะไรมาเปิดมันใช่ปะ แล้วอะไรอีก น่าจะไม่มีอะไรแล้วผมแล้วหมาเนี่ยมันมาทำไมวะเนี่ย ฮะผมต้องไปตรงไหนเนี่ยผมเริ่มงงแล้ว ผมต้องเดินตามอีเจ๊เมื่อกี้ไปใช่ไหมเฮ้ย น่าจะไม่มีอะไรนะผมน่าจะหลอนอยู่ เฮ้ยมันเป็นห้องโถงอันนี้วะ อ๋อกลับมาที่เดิม กลับมาที่เดิมแล้วนะครับผม เฮ้ย มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาบ่อยอย่างวะมึงมาบ่อยเกิน นะแล้วหมาเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้ ผีนั่นไม่รู้เหรอวะ อุ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยมันเห็นมันเห็นมันเห็นกูมันเห็นกู มันเห็นกู มันเห็นกู มาแล้วกูว่าละ ไอหมาไม่กัดมันบ้างวะเฮ้ย ดูเขี้ยวมันโคตรใหญ่ มันเดินมาข้างหูกูเลยเนี่ย ไม่มี ไม่มี ไม่มีเออนั่นแหละ ไม่มีไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่ เลยมาเลยมาเลยเออนั่นแหละ ไปให้พ้นเลย แล้วมึงจะเดินไปเดินมาทำไมวะเนี่ย แล้วกูจะได้ออกปะวะ เกม บอกหน่อยทำไมให้โจรเข้าบ้านเนี่ยฮะ ทำอะไรมึงเนี่ยเกม ทุกคนครับหลังจากที่เล่น ได้มาสักพักหนึ่ง ก็ได้รู้ว่าไอหมานี่มันจะตาม เราไป ทุกที่ทุกเวลา จ้าเอ๋ เฮ้ยมีล็อกเกอร์อุ้ย มาแล้วมาแล้ว มาป่าวะ นั่นมันอยู่ห้องข้างกูเลยเนี่ยมันอยู่ซ้ายมือเราเลยเนี่ยทุกคน ทุกคนทุกคน จะรู้ป่าววะ เดินไปไหนวะ เดินไปทางขวา มันน่าจะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมเสียงมันดังขึ้นอ่ะ น่าจะเดินลงบันไดไปที่เดิมเนาะ โอเคแล้วก็ออกมาแล้วก็ คือเมื่อกี้มันทุกคนน่าจะเห็นนะผมมัน ปล่อยยังวะ ทุกคนน่าจะเห็นนะผมเมื่อกี้มี ประตูที่มีกุญแจแล้วก็โซ่ล็อกอยู่นะครับ เหมือนจะต้องหาอะไรมาตัดอะไรมันนะ อะไรอะอ่านว่าอะไรอะไอ้ขาวๆนี่คืออะไรวะ พิซซ่า 15 ปีอาโก เฮ้ย เดี๋ยว เอาละทุกคนเราจะเล่นแบบหลบๆซ่อนๆไม่ได้นะผมคือมันไม่ใช่สไตล์ของผมเนี่ยผมสไตล์ของผมก็คือแบบ ลุยบู อูเหล็กนะครับผม มาเดี๋ยวเราจะ นี่คืออะไรเอ้า นี่อ่านว่าอะไรวะ นี่คืออะไรอ่ะ หาอะไรมาคีบแล้วก็หยิบมาดูอ่ะ ใช่ปะ คือตอนนี้ในกระเป๋าเรามีแค่ไอ้ยศนะครับยศตำรวจ แล้วก็กุญแจนี่ไม่รู้เป็นกุญแจห้องอะไรแล้วก็ ยา แก้เครียดหรือเปล่านะแล้วก็อะไรไม่รู้นะครับ สติ๊กเกอร์อะไรสักอย่างนะครับ มาโอเคเดี๋ยวเราจะ ไอ้เครียดทำไมมึง มาบ่อยอย่างวะ ฮะ ถ้ามันมีปืนมันเป็นตำรวจเมื่อกี้มีปืนอยู่ตรงเก้าอี้ทำไมไม่เอายิงเลยวะ ฮะทำไมไม่เอายิงเลยวะ ใช้ไม่ได้นะผม ต้องใช้อะไรวะเนี่ย รอให้มันไปแป๊บนึง อยู่ไหนวะ อย่าบอกนะมึงอยู่หน้าห้องกูเนี่ย ทุกคนทำไมมันวนเวียนอยู่ในนี้วะ หมาออกไปดูดิ หมาน้องหมานี่ชื่ออะไรไม่รู้นะครับ ไปยังวะ หน้ามันอะไรของมันเนี่ย มันเดินใกล้แล้วก็ไกล โอเคเดี๋ยวผมจะออกไปดู ชิบหายละชิบหายละชิบหายละมันเห็นกูมันเห็นกู จ้าเอ๋เปิดประตูว่าแล้ว ไม่มีไม่มีในนี้ไม่มี เออ <laughs> ไม่มีไม่ต้องมอง ไม่ต้องมอง เออออกไปเลยออกไปเลย ไปเลย เดินไปทางขวาใช่ไหม ไปเลยเว้ยไปเลยเว้ยไปเลยเว้ยไม่อยู่แล้วเว้ย ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว เอาไงงั้นน่ะเอาต้องใช้กุญแจอีก เปิดได้ป่าวะเออนั่นแหละ ที่ห้องนอนเราเลยเนี่ย กลับมาทำไมที่เดิมวะ นี่เคยเหรอ อ๋อเป็นบัตรไอ้นี่เหรอบัตรตำรวจ โหแล้วมึงจะตามมาทำไมฮะ ไม่ต้องตาม อันนี้ก็โน้ตเหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนต่อนะครับผมก็เอาเป็นว่าสำหรับ part นี้ผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะผม part หน้าก็รอติดตามกันนะครับผมไม่รู้จะมาวันไหนนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็กดไลค์ด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย